ไปนานๆนะครับ แล้วพวกข้อต่อต่างๆแล้วก็ฉีดได้นะครับ ซึ่งจะเป็นแบบแห้งเลยนะครับ Universal สวัสดีครับท่านผู้ชม เราก็จะมาทำความสะอาด power ตัวหน้าขาวของ shinkiwa นะครับ ซึ่งอายุอานามตัวนี้ก็ประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีได้นะครับ ซึ่งรุ่นแรกของ shinkiwa รุ่นนี้นะครับ ก็ทดสอบที่ จังหวัดสระบุรีนะครับ สนามฟุตบอลสี่แท่นนะครับ เป็น เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ซึ่งสมัยนั้นก็ยังไม่ออก แปดเก้าศูนย์ศูนย์ มาแล้วก็ เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ ก็เป็นตัวล่าสุดก็ยังไม่ออกมานะครับ ก็ เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ ยุคนั้นก็น่าจะเรือธงนะครับ วันที่ สิบสอง นะครับ วันแม่นะครับ วันแม่แห่งชาติ ปีนั้นนะครับ ที่สนามฟุตบอล สระบุรีนะครับ สี่แท่นนะครับ ก็ให้เสียงที่ประทับใจนะครับ ก็ทดสอบเสียงก็เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ก็จะมาแกะทำความสะอาดกันนะครับ ฝุ่น จะมาเป่าฝุ่นหน่อยนะครับ แล้วก็จะหาสเปรย์ สเปรย์นะครับ พ่นฉีด รักษาปุ่มต่างๆนะครับ ซึ่งอายุก็เยอะแล้วนะครับ เป็นตัวแรกของผมนะครับ ก็รู้สึกประทับใจในการฟังเสียงครั้งแรกนะครับ ก็สมัยนั้นให้เสียงที่โหดมากนะครับ ก็จะต่างจากสมัยนี้นะครับ shinkiwa ก็จะออกหวานๆเพราะๆนะครับ ทุกวันนี้นะครับ สเปรย์นะครับ ก็ไว้ล้างฉีดปุ่มต่างๆนะครับ ฉีดปุ่มพวก parallel พวกสเตอริโอนะครับ ด้านหลังนะครับ อันนี้จะเป็นแบบแห้งแห้งเลยนะครับ ฉีดทิ้งไว้แล้วก็แห้งเลยนะครับ เป็นรุ่นที่แห้ง แห้งเลยในตัว ก็จะเป่าฝุ่นกันสักหน่อยนะครับ ขนาดไม่ได้ล้างมานานก็ถือว่าฝุ่น ฝุ่นไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ล้างนานแล้วนะครับ ก็จะมาเช็ด เช็ดเป่าฝุ่นกันสักหน่อยนะครับ อันนี้ก็ใช้ไดร์เป่าผมของ ของน้องนะครับ น้องเป่านะครับน้องชายนะครับ การรักษาเครื่องก็ จะทำให้เครื่องเราก็ใช้งานได้ยาวนานขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็เราได้ได้ดูอุปกรณ์ต่างๆว่ามีอุปกรณ์ชำรุดเสียหายตรงไหนบ้างนะครับ ฝุ่นด้านล่างก็เยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งบางท่านก็ใช้ น้ำล้างเลยก็มีนะครับในคลิปที่เราเจอนะครับ ว่าผมแนะนำไหมผมก็ไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้าท่านทำแล้วไม่เสียหาย ก็ก็ถือว่าไม่ไม่ผิดนะครับ แต่ให้ผมแนะนำผมก็ไม่แนะนำนะครับ ก็ให้ล้างตาม ซึ่งเพราะว่าเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อุปกรณ์บางตัวก็ ก็จะเสียหายได้นะครับ แต่ถ้าเป็นของท่านเองก็ ถ้าท่านอยากทำก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ให้แนะนำก็ไม่แนะนำนะครับ ก็ควรให้เราเช็ดเป่าลมทำความสะอาดนะครับ โทษทีนะครับ ฝาล้มนะครับ แต่ถ้าท่านมีเครื่องเป่าลมแรงๆก็ ไดโว บอโวก็ใช้ได้ดีเลยนะครับ ก็จะดีมากนะครับ ก็น่าจะเป่าทีเดียวอยู่นะครับอันนี้ ลมก็ไม่น่าจะแรงเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเป็นคราบฝังแน่นก็ไม่น่าจะออกนะครับ ก็มีน้ำยาฉีดล้างทำความสะอาดก็มีนะครับ ส่วนอันนี้ก็ น้ำยาทำความสะอาด เบื้องต้นเฉยๆนะครับ เป็นแบบแห้งไวนะครับ ถ้าแบบไม่แห้งไวถ้าเอามาฉีดก็จะเสียได้ง่ายนะครับก็ไม่แนะนำนะครับ ก็ควรใช้แบบแห้งไวนะครับ ทำให้เครื่องก็จะใหม่ขึ้นเงาขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็น คาปานะครับอันนี้ก็จะเป็นหม้อแปลงเทอรอยนะครับ ส่วน พวกนี้ก็ถ้าเป็นรุ่นใหญ่ก็จะหนาและก็เยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็หม้อแปลงรุ่นใหญ่อันนี้เป็นรุ่นเล็กนะครับสามเก้าศูนย์ศูนย์ไว้ขับเปิด เพลงฟังในห้องในพื้นที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ซื้อไว้ตอนนั้นไปฟังเสียงแล้วประทับใจนะครับ ก็เลยได้ซื้อไว้ซึ่งรุ่นนี้สเปคคอนด้านหลังก็จะไม่มีนะครับ อายุเกือบยี่สิบปีก็ถือว่าสภาพยังดีอยู่นะครับก็ไม่เคยเสียไม่เคยซ่อมนะครับ ก็มีไปโมให้แรงขึ้นอยู่ครั้งหนึ่งนะครับก็เปลี่ยนเฟสนะครับ ให้แรงขึ้นขึ้นมานิดนึงให้เสียง จัดจ้านขึ้น ตอบสนองได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็เสียงถูกใจคนไทยเราประมาณนั้นนะครับ สวัสดีครับก็สีสันก็เริ่มแตกต่างแล้วนะครับ ก็ทำให้ได้ใหม่ขึ้นนะครับ น้ำยาก็ช่วยได้เยอะนะครับ จะให้ชมใกล้ๆนะครับ ก็เริ่ม ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็มาดูด้านหลัง ก็มาฉีด พวกสวิตช์ สเตอริโอ parallel แล้วก็ bridge นะครับ อันนี้จะชอบมีปัญหานะครับใช้งานเป็นนานๆนะครับ ก็พวกขั้วต่อต่างๆแล้วก็ฉีดได้นะครับ ซึ่งจะเป็นแบบแห้งเลยนะครับ Universal Perfect ขวดสีฟ้านะครับ Degreaser นะครับ ก็ราคาก็อยู่ประมาณ หนึ่ง ร้อยแปดสิบ สองร้อยได้นะครับหรือสองร้อยกว่าได้นะครับ จะเป็นแบบแห้งเลยนะครับ ก็ใช้งาน ได้นะครับก็ทำความสะอาด ก็ใหม่ขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ ซึ่ง power ตัวนี้ก็เป็น power ตัวแรก ของทาง shinkiwa ของผมนะครับอายุก็น่าจะประมาณเกือบยี่สิบปีนะครับ ก็เสียง ไปฟังครั้งแรกแล้วก็ประทับใจก็เลย ซื้อเอาไว้ฟัง ในห้องนะครับ เพราะให้เสียงที่พัดลมที่เงียบนะครับ เสียงไม่แรงนะครับเพราะว่าเป็นวัตต์ตัววัตต์ไม่สูงมากนะครับ ก็เราเปิดฟังในบ้านเราก็จะ ได้ยินเสียงที่เงียบแต่ว่าใช้งานกลางแจ้งก็ได้นะครับไว้เป็นมอนิเตอร์นะครับ หรืองานเลี้ยงเล็กๆนะครับ ซึ่งก็เป็นเครื่องที่ผมใช้ ถือว่าใช้ออกงานบ่อยที่สุดนะครับ เพราะว่าพกพาสะดวกแล้วก็ไม่หนักมากนะครับ ก็ว่าจะหาเหล็กใส่อยู่นะครับ เพื่อการขนย้ายได้สะดวกขึ้นนะครับกันความเสียหาย ซึ่งที่เสียหาย ที่มีก็มีแค่น็อตนะครับน็อตหายไปตัวหนึ่งนะครับ ก็ใช้น็อตรุ่นที่ไม่เป็นสนิมนะครับมาใส่แทนนะครับตัวเดียวนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีความเสียหายอะไรนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ฝากช่อง PJ PRO AUDIO ไว้ด้วยนะครับ ซึ่ง power รุ่นนี้ก็เป็น power ประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อย วัตต์นะครับ สี่โอห์มก็อยู่ที่ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย วัตต์นะครับ ก็ให้กำลังวัตต์ที่กำลังพอดีนะครับ กำลังวัตต์กำลังวัตต์ไม่สูงนะครับกำลังวัตต์ถือว่ากำลังวัตต์น้อยเลยทีเดียว แต่ก็เหมาะกับงาน ที่เราใช้งานให้เลือกใช้งาน ให้เหมาะสมกับงานนะครับ ถ้าเราใช้ให้เหมาะสมกับงานก็จะเกิดประสิทธิภาพ ขึ้นนะครับ กับงานที่เราใช้อยู่นะครับ ก็ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับขอบคุณที่ท่านเข้ามารับชมแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ฝากช่อง PJ PRO AUDIO ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ